สด อืม กะเพราเห็ดเผาะ ใส่กุ้งสด อืม สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ไอพาทุกคนมากินกะเพราเห็ดเผาะ อือหือ เห็ดเผาะหนัง ใส่กุ้ง ใส่หมูสามชั้น ไม่มีข้าว ดึกแล้ว ไม่กิน อืม ปลาร้าบอง อืม ครับ อืม เห็ดเผาะก็ตาย เออ มา เห็ดเผาะ มีแต่เผาะหนังนะ ผัดเอง อืม อืม เพิ่งเสร็จเลยนะคะ อืม ไปบริษัทไปแซ่บแซ่บ พร้อม เห็ดเผาะช่วงนี้ก็แก่บ้างอ่อนบ้างนะ สิหมดแล้ว ก็ใจ ตู้เย็นไว้ ไม่ขายแล้ว เอาไว้กิน เริ่มหมด หมูสับไทยฟู้ด อืม กระถิ่นหลังบ้าน หัวกุ้งไม่ทิ้งเสียดาย แซ่บไอ้แซ่บแซ่บ กะเพรา อืม อืมไม่แก่ แก่ก็ยังกินได้นะ ไม่ได้แก่มาก หัวกุ้ง ลูกค้าส่งข้อความมาบอกว่า เอาไปผัดกะปิก็อร่อยมากเห็ดเผาะ ผัดกะปิกุ้งสด แหนมตุ่มลูกค้าสั่งหลายหลาย ยังบ่มีเลยจ้ะ ตกตลาดพุ่นวะขาดตลาดวะ อืม อืม ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ เห็ด เผาะผัดกะเพราหมูสับกุ้งสด อืม กุ้งสดยั่วๆ เมื่อเช้านี้แม่ไอเห็ดเป็นเมนู เอาไปซุปเนี่ยมะเขือแซ่บอีกอย่างหนึ่ง มันดำนะคะ แต่มันอร่อย อืม กำมะกอกบ่ พี่น้องอยากกินตำมะตอกน้ำอายบ่ ตำมะตอกพากิน ใส่น้ำมันหอยเยอะๆอืม ได้กัน ความแซ่บไม่ได้เข้าไผ่ออกไผ่ มักไผ่มักมัน มักอีสานตั้งห้า ขาดอย่างเดียวเนี่ย กกหอม อะไร กุ้งกระเด้งเลย <coughs> บ่มีไม้พี่น้องเอ้ย สั่งไม้ใหม่สั่งไม้ใหม่มา เพิ่งผ่านกงสุล สงสัยเป็นของเวียดนามคน ของจีน ของเผ็ดเนี่ยจังนะ คำนี้เพื่อเจ้า แต่ค่อยกิน อืม มื้อนี้ไปหาเห็ดละโงกบ่ได้จักดอก มื้อนี้สงสัยบ่มีเห็ดละโงกให้หาพี่น้องจ้ะ ถ้าปีใดเห็ดใดหลายเห็ดอันอื่นก็สิบ่ค่อยหลาย เห็ดดินน่ะหลายอยู่ แต่บ่หลายแฮง เพราะว่า เห็ดเผาะของแซม ปีนี้หาได้ อืม อยากให้น้องอายกินเห็ดจมูกหมูให้ดูว่าซั่น มื้ออื่นอายสิไปตลาดใบพาดอายสิเบิ่งเลยจ้ะอายก็อยากซิมเบิ่งอยู่ อืม เริ่มแก่ ยำจนเมื่อย อืม จนกล่าวไม่ขึ้น มี ลูกเพจมันทักมาถามไอ้ว่าเห็ดเผาะเนี่ยมีคู่เหมือนไหมมีคู่เหมือนนะคะชื่อว่าเห็ดไข่หงส์ ก็เหมือนกันแต่เพิ่นจะมีรากนะคะมีพิษนะคะตายไม่ตายคือไม่รู้เนาะแต่ว่ามันมีพิษ สุดท้ายละ ดำขาวผสมกัน อืม พอพอ อืม โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ไอ้ก็ขออนุญาตไปก่อนค่ะขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย